หนุ่มโสดคนต่อไป
วันนี้ขอเป็นแค่ติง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 ตะลิติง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 ขอเธอสักติงติงสักสองติงหรือสามติงเพื่อวันไหนเธอจะปิ๊ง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 ฉันก็พร้อมจะยิงไม่ยั้งระวังฉันลองได้รักแล้วเธอจะวิ่ง งิงงิงครั้งแล้วเธอมากุ้งกิ้งถ้าไม่ยอมจะสิงสิงเข้าร่างเธอทันที รักฉันซะดีๆเธอนะจ๊ะรับรองว่าจะมามีแต่ happy ให้ฉันไปช่วยเดินถือเป๋าเอาไปช่วยเดินถือถุงแฟนยังไม่มี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้แค่ถึง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ดีนะดีนะ
ไหว้พระเถอะลูก นี่ไหว้รอบทิศหรือยังล่ะฮะ
ครับเป็นคนมารยาทดีครับพี่แม่
ตากล้องไหว้หรือยังด้านโน้น
ไหว้ก่อนขึ้นเวทีแล้วครับ
อ๋อเหรอ
เรียบร้อย
กล้องด้านนี้ไหว้หรือยัง
สวัสดีครับพี่ครับ
ด้านโน้นล่ะด้านโน้น
สวัสดีครับคุณป้าครับผม มารยาทดีแล้ว
นี่ตั้งแต่ทำรายการมาไม่เคยมีใครสวัสดีคนดูเลยเนี่ยในคนแรกนี่
เดี๋ยวนะ
คนไทยมารยาทไทยครับพี่แม่
แต่ที่ผมอยากรู้เนี่ยคือ
จอดม้าไว้ที่ไหนใช่ไหม
<laughs> จอด
หลังสตูครับพี่หลังสตู
เอาม้าจริงเหรอ
มาขี่มา
ม้าหมุนหรือม้าโยกล่ะ
ก็เป็นม้าที่ควบนะครับแต่วันนี้ว่าจะไปควบสาวๆบ้าง
ปากดีไหมครับพวกแก
ผมว่าลางไม่ดี แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับผม
แนะนำตัวให้พวกเธอรู้จักสิครับ
ครับสวัสดีค่ะเฮียสอนสรสิทธิ์ถาวรผลถึงหน้าเฮียจะไม่หล่อนะแต่ใจเฮียหล่อมากค่ะ
เฮียสอน ชื่อเล่นเนี่ยชื่อสอน
ครับ
แต่ชอบเรียกตัวเองว่าเฮีย
ใช่
อ๋อเหมือนน้าเน็กอะไรเงี้ยเรียกเขาว่าเฮียสอน
เฮียนะเน็กอย่าออกผิดเชียวเดียว
เฮียสอน
นะครับ
เฮียสอนโอเค
เน้นด้วย
ดูแลเฮียสอนให้ผมด้วยถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
ใจเย็นหนูๆยังไม่ได้ดูVTR
หนู
เลยใจเย็นก่อน
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นก่อน
ใจเย็น
ใจจะวาย
หนูใจเย็นนะหนูเฮียบอก
อ๋อเรียกตัวเองว่าเฮียเรียกคนอื่นว่าหนู
หนูหนู
ใช่
หนูหนูดับไป6คน
น้อย
โ
เหลือ 24คนเฮียรับได้ไหม
หน่อยเมื่อ น้อยกว่าเมื่อกี้
อเคมากครับ
เฮียโอเค
โอเคเลยหัวใจเฮียจะวาย
เฮียรับได้
รับได้ครับผม
แต่ตอนนี้หนูเริ่มรับเฮียไม่ค่อยได้แล้ว
มา
เฮียดูแปลกมากค่ะพูดจริงๆเลย
เอาอย่างนี้คนที่เปิดไฟเขาคงสนใจเฮียแล้วนะเฮียได้รับความนิยมนะฮะ
โอ้โห โอ้โห
หนูหนูไม่ยอมปิดไฟนะฮะ
สว่างโล่
นี่เฮียมีหนูอยู่คนหนึ่ง หนูทำไมเปิดไฟให้เฮีย
เห็นเฮียแล้วหนูเปรี้ยวปากค่ะ
โอ้ แล้วหนูจะรู้ว่าอย่างอื่นเปรี้ยวกว่านี้อีกเยอะ
ฮะ
ไม่ใช่ก็เราไปกินอาหารด้วยกันอร่อยไงครับพี่แม่
กินตัวแล้ว
เป็นคนแรกที่ผมสนับสนุนการดับไฟนะ ยอมรับนะว่าผมก็ปวดหัวกับเฮียก็เหมือนกันคุณนี่พวกที่ดับไฟเจอเฮียนี่เปิดไฟกันหมดเลยนะ
พวกนี้เลย
เป็นไงมดส้มคนนี้ใช่เลยเหรอ
เท่มาก
เท่มาก คนนี้เท่มากมดส้มบอกคนนี้เท่มาก
เราก็อยากถามพี่เขาว่า
เอย่าเรียกพี่เฮีย
เฮียเรียกพี่เฮีย
เฮีย
คุยให้เขาคุยกับเฮียหน่อย
ค่ะเฮียศรเป็นช่างหรือเปล่าคะ
เป็นช่างหรือเปล่า
ไม่เป็นค่ะ
ช่างน่ารักซะอะไรอย่างนี้อ่ะ
อยากจะไปตีที่หัวใจจริงๆเลย
นี่เหรอผู้ชายที่ผู้หญิงตามหามานาน อ๋อพวกเธอชอบแบบอีเนียเนี่ยนะ
พี่แม่เป็นสาวในสเปคผมเลยนะ
พอแล้ว
ฝันถึงทุกคืนเลยนะ
ไม่ต้องฝันถึงพูดเลย
เมลอนคุณเปิดไฟอ่ะคุยกับเฮียแล้ว
เฮียดูมี character ค่ะ
อ๋อ
หน้าลูบไล้อ่ะ
หน้าลูบไล้
ถึงเฮียเนี่ยจะไม่หล่อให้หลงไหลเนี่ยแต่เฮียก็เอวดีพอให้หลงรักนะจ๊ะ เต้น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 
มันตอบโต้ทุกคนเลยเว้ย โอ้ยขอบใจที่กลับมา
ตอนนี้นะฮะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ออกจดหมายเหรอ
ก็ได้มีการโทรมาว่าขอให้สอบประวัติหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหน อ่ะเรามารู้จักเฮียศรกันแล้วหนูๆจะดับไฟตอนไหนก็ได้ฮะเชิญฮะ
ดับเลยดับเลยดับไปเลยแบบ
ครับสวัสดีครับชื่อเฮียศร สรสิทธิ์ถาวรผลครับก็อายุ 25 ปีครับอาชีพนะครับปัจจุบันก็จัดรายการออนไลน์ในช่อง YouTube ครับแล้วก็ถ่ายคลิปสนุกๆครับกับกลุ่มน้องๆเน็ตไอดอลครับฉายาในโลกโซเชียลของผมนะฮะเฮียศรปากน้ำนั่นเองนะคะตอนนี้คนตามอยู่ 30,000 ครับคลิปที่ดังที่สุดของผมเลยคนดูเข้าถึงอยู่ที่1.6 ล้าน
สวัสดีครับ มารู้จักเฮียศรได้ไงเรารวมตัวกันได้ไงนะครับก็พี่สอนกับเต๋าก็สนิทกันนะครับแล้วก็หนูอเล็กแล้วก็พี่ฝ้ายก็เต๋าก็สนิทกันอยู่ก็เลยดึงมาแล้วก็เรามารวมตัวกันเฮียศรเป็นคนน่ารัก หล่อมาก
ใช่
เจยังอยากได้เลยแต่ไม่ได้อะ
เขาบอกว่าไส้ในน่าสัมผัสมากเลยค่ะ
ครับสำหรับเน็ตไอดอลแต่ละคนนะฮะเวลาว่างๆเนี่ยทุกคนก็จะเขาเรียกว่า create คลิปของตัวเองเป็นในเอกลักษณ์ของตนเองสำหรับเอกลักษณ์ของเฮียศรปากน้ำนะครับจะต้องหื่นแล้วก็เสี่ยวก็คือผมรู้สึกว่าการเป็นเน็ตไอดอลส่วนใหญ่มันไม่จำเป็นจะต้องหน้าตาดีแต่ว่ามันจะต้องเหมือนกับว่ามีเอกลักษณ์ประจำตัวเองฝากถึง30สาวโสดทุกคนนะคะถ้าชอบผู้ชายหล่อเนี่ย ปิดไฟได้เลยแต่ชอบผู้ชายขี้เอาใจ เปิดไฟไว้และเฮียเนี่ยจะไปดูแลหนูให้ถึงใจเลยค่ะ นะคะหนูของเฮีย
โอ้ยเฮียศรเป็นเน็ตไอดอล
เฮียครับ
ครับผม
ตอนนี้ดับไฟไป15คนแล้วครับเฮียครับ
ทำไมดูคลิปมันยิ่งดับล่ะครับ
เหลือ15คนก็บุญถมแล้วครับเฮียครับ โอ้โหแต่ผมไม่รู้จะเริ่มไปไหนก่อนเลยเนี่ยเวเนี่ยก็เพิ่งไปเลยทำไมทิ้งเฮียศรของหนูไปแล้วล่ะจ๊ะ
เวรู้สึกเริ่มเหนื่อยอะ เหนื่อยกับเฮียมากขนาดนี้ยังแบบยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะถ้าคบกันแล้วแบบ ดูชีวิตของเฮียน่าจะเหนื่อยมากเลยค่ะ
ได้เหนื่อยทุกคืนแน่นอนหนูเอ้ย ไปเที่ยวไปไหว้พระตอนดึกผิดตรงไหน
เหนื่อยทุกคืนเฮีย
เดี๋ยวนะเฮียผมอยากเติมไม่โทรให้เฮียแล้วล่ะตอนนี้ ลูกเกด สไตล์นี้ใช่เลย
คือเขาน่ารักอะถึงหนูอาจจะไม่ชอบที่เขาเซ็ตผมแบบนั้นใส่ชุดแบบนั้นแล้วแต่ว่าเขาน่ารักเขามี character ที่แบบว่าทำให้เราหลงใหลได้แล้วเขาพูดเยอะแล้วเขาค่อนข้างบ้าหนูชอบคนที่บ้าบ้าแล้ว
ถ้าหนูไม่ชอบเฮียแต่งตัวไม่ต้องใส่เสื้อผ้าคุยกันก็ได้ ไม่ใช่เราก็อาบน้ำหรือว่า
เกินไป
ไปทะเลไงฮะใช่ไหม
ตอนนี้เราเห็นในพลังอำนาจของเฮียศรของเราละหายไป15คนแต่ก็ยังอยู่อีก15คน
ครึ่ง
และสิ่งที่มันเด็ดกว่านั้นเฮียศรบอกผม
ว่า
บนเวทีนี้จะมีโชว์พิเศษที่ไม่เคยเกิดขึ้นใน Take Me Out มาก่อนตลอด9ซีซั่น
บนโลกเลยเหรอ
บนโลกนี้ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ใน Take Me Out ทั่วโลกเลย
ก็ไม่มีใครเชิญคนอย่างมันไปหรอกจริง
ๆเพราะนั้นอะไรจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกบนเวที Take Me Out ช่วงหน้ากลับมาดูกัน
ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดความบันเทิงของ Take Me Out สักตอนอย่าลืมนะคะกด Subscribe ตรงนี้ด้วยค่ะ
และความสนุกสนานแบบ uncensored มากมายแต่ถ้าจะเข้าถึงได้ต้องกด Subscribe เท่านั้นครับ
เชิญเลยค่ะ